ปาด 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 พี่น้องคะ ผักกัน บัวบกฝรั่งค่ะพี่น้องคะ เบิ่ง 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 หลายแฮงค่ะทุกคนค่ะ มีพี่อันท่านหนึ่งเพิ่นถามมา กินได้อยู่ติล่ะ เห็นหลายคักโพด อยากบอกว่าตอนบ่ทันเป็นดอกนี่กินได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นดอกแล้วบ่แนะนำให้กินเด้อทุกคน เพราะว่ามันมีพิษสะสมทางในเนาะ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ โอ้ย หลายแฮงค่ะทุกคนค่ะ หลายแฮง หลายแฮง เมื่อกี้พ่อใหญ่ฝรั่งอันหนึ่ง แล่นบับบับมาข้างแมวเหมียวนี่ เพราะว่าหั่นตกใจเบิด นี่ ถ้าเป็นดอก โอ้ย ดอกเขาถืกกิน ว่าสิให้เบิ่งดอกเด้อค่ะ คือเป็นดอกแล้วเขาบ่นิยมให้กินเด้อทุกคน มันแซ่บคือกันกับบัวบกฝรั่งล่ะจ้ะ บ่มีรสชาติ บ่มีกลิ่น บ่มีหยังดอกจ้ะ กินกับลาบได้ เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งเนาะ โอ้ เป็นกอเลยทุกคน นี่เห็นบ่ นี่ อ่อนแต่ปาดให้เบิ่งซื่อๆ เด้ โอ้ แต่มันสิ่งเนาะ บ่ได้เอาไปเด้อทุกคน เพราะว่ามันอยู่ข้างทางเนาะ ปาดให้เบิ่ง เนี่ย กินได้เด้อทุกคนนี่ บางคนว่ากินบ่ได้ ถ้าเป็นดอกบ่นิยมให้กินเด้อจ้ะ เพราะว่าเขามีพิษสะสมเนาะจ้ะ ถ้าบ่มั่นใจก็คือบ่ต้องเก็บ บ่ต้องกิน ง่ายที่สุดค่ะทุกคนค่ะ ปื๊ด ช่อนี่ เห็นบ่ นี่ โอ้ย ช่อนี่สิเอาเมือบ้านอยู่นี่ ทุกคน งามแฮง ยกเป็นช่อเลย สะออนค่ะพี่น้อง เอายุมนี่เมือบ้านอยู่ เดี๋ยวสิพาถ่ายให้เบิ่ง ว่าดอกเขาเป็นใด ถ้ามันมีให้เห็นเด้ เหมือนกับดอกเขาถืกกินไปแล้วทุกคน นี่ นี่ ดอกเหลืองๆ สิทุกคน นี่ดอกของเขา ถ้าเป็นดอกแล้วเพิ่นกะบ่กินกันเนาะจ้ะ บ่นิยมกิน เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มีพิษสะสม เบิ่ง เจ้าของที่เขาก็แฮงๆ ทุกคน บรรยากาศ อีกจักหน่อยบลูเบอร์รี่ก็มาเด้ทุกคน จักหน่อยสิพามาเก็บบลูเบอร์รี่ข้างคลอง หลายแฮงพุ้นป่า อันนี้เป็นป่าสวนสาธารณะ โอ้ บ่แม่น ป่าสาธารณะนั่นล่ะ มีกรมป่าไม้แล่นเข้าแล่นออกเด้ทุกคน ป่านี้ เก็บสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เลยทุกคน บรรยากาศดีดี เสียงนกเสียงหนูปูปีกค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเข้าไปทางในได้นะ ทางในน่ะ น่าจะมีเห็ดหูหนูหลายอยู่ทุกคน แต่มันบ่กล้าไปเสี่ยงดอก เพราะว่ามันย้านตกขี้ตมนะทุกคน คิดว่าต้องมีล่ะเห็ดหูหนู เพราะว่ามันเป็นป่าชุ่มชื้นนะทุกคน ไป อุ้ย อันนี้อีหยังนี่คืองามแท้ ป๊าดทุกคน ดอกอีหยังต้นอีหยังมางามแท้ กำลังแตกใบ เอ้ย งามงามงาม ไปกันล่ะทุกคน จั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า